ใครเหนื่อยบ้างวันนี้ เหนื่อยยัง
谁累了呀？今天
ไหนเหนื่อยยกมือสิ
来，谁累了？举一下手。
เหนื่อย
累了，
เหนื่อยกลับไปพักผ่อนไหม
那要回去休息吗？
คนที่เหนื่อยกลับไปพักผ่อนไหม
那些累的人要回去休息吗？
ไม่เอากลัว
不要，
กลัว
害怕，
กลัว ไม่ได้ยินธรรมะที่คนอื่นเขาได้ยิน
害怕没有听到别人听到的。
<laughs> ธรรมะก็อันเดิมๆนั่นแหละ
其实就是之前的法了，
ดูธรรมะในใจเรา
要去看我们内心的法，
ได้ประโยชน์มากกว่า
这样会获得更多的利益。
แต่บางทีสิ่งที่คนอื่นเขาติดขัดติดข้องหรือมีปัญหา
但是有的时候，其他人去卡住的地方、有问题的地方，
ถ้าเรามันปฏิบัติบางทีบางอย่างเนี่ย
有的时候我们修行了之后，
มันก็พอจะเข้าใจได้อยู่นะ
其实也是可以理解的。
บางทีคำอธิบายหรือคำตอบอะไรเงี้ยบางทีแล้วก็เออใช่แฮะ
有的时候老师解释了，
แล้วเราลองไปฝึกดูอะไรเงี้ย
哎，对，是这样的，我们让我去试试。
แต่ไม่ต้องไปเหมือนใคร
但是并不是一定要跟谁一样，
แต่ละคน
每个人
ตามจริตนิสัยของตัวเอง
是根据自己的根器根性
ทำกรรมฐานอะไรแล้วมีสติได้บ่อยก็ใช้กรรมฐานนั้น
去做业处了之后，常常的有觉知，就用那个业处，
กรรมฐานไหนที่ทำแล้วมีสมาธิได้ง่าย
然后很容易有禅定的那个业处，那就用那个业处，
ก็ใช้กรรมฐานนั้น หรือใช้กรรมฐานเดียวกันนั่นแหละ
或者是用一个业处，
ได้ทั้งสติและสมาธิ
既可以得到觉性，又可以得到禅定。
พอนึกออกไหม
大概明白吗？
แล้วกรรมฐานที่ได้ทั้งสติและสมาธิคืออะไร
那业处既可以得到觉性和禅定的业处是什么？
กรรมฐานไหนที่ทำแล้วมีสติได้บ่อยก็คือรู้ทันว่าขณะนั้นลืมกรรมฐาน
哪个业处呢？做了之后有觉性，常常的升起，
แล้วรู้ทันว่าขณะนี้ไปจดจ่ออยู่ที่กรรมฐาน
然后是忘记了业处，然后或者是立刻
นึกออกไหม ตรงนี้จะได้สติ
聚焦于业处，立刻就会得到觉性，或者是
หรือ ใช้กรรมฐานไหนมีสมาธิได้ง่ายคืออยู่แล้วจิตเขาเคลียร์มีความสุขอารมณ์
用哪一个业处了之后是很容易有禅定，然后跟
เขาจิตไปแนบอยู่กับอารมณ์นั้นอย่าง
业处打成一片，然后有快乐，
มีความสุขสบาย
是很舒服的，
ก็มีสมาธิมีกำลัง
那就会有禅定的力量，
เพราะความสุขเป็นเหตุใกล้ให้เกิดสมาธิ
因为快乐是升起禅定的近因，
พอมีสมาธิแล้วก็ค่อยฝึกออกมา
有禅定了之后，那就去训练，
พัฒนาให้มันเห็น
去提升，让他看到
สภาวะตรงตามความเป็นจริง
如心本来面目，他看到境界，或者是看到心的
หรือเห็นพฤติกรรมของจิต ที่เคลื่อนไปเคลื่อนมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
行为，去变来变去的，或者是
ขณะนั้นจะเกิดสมาธิที่ตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ดู
动来动去的那一刻，他就会得到觉性，是安住，知者关注，
และพร้อมที่จะเจริญปัญญา
然后准备好开发智慧。
เพราะฉะนั้น
因此，
อะไรก็ได้นะไม่ต้องเหมือนใคร
什么都可以的，不用像谁一样。